ยอดสมุนไพรนิธิ
ใช้ดีจริงๆนะครับ หมอนยังหายเลยครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับมีสินค้ามาแนะนำนะครับ สินค้า OTOP นะฮะของกลุ่มแม่บ้านนะครับตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมเชียงใหม่เรานะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ นวดน้ำมันมะกรูดนิธิศนะครับ ใช้ดีนะครับ ใช้ดียังไงเรามีผู้ที่ใช้จริงนะฮะแล้วก็หายจริงนะฮะไปดูกันนะครับ กับยายนะฮะที่ใช้แล้วดีใช้แล้วหายนะครับ จากอุบัติเหตุนะครับก่อนหน้านี้นะฮะและได้ใช้น้ำมันนิธิศตัวนี้นะฮะในการนวดทุกวันทุกวันนะฮะจนวันนี้เดินได้แล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ แนะนำนะครับสินค้า OTOP จากกลุ่มแม่บ้านนะครับตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมครับ ไปดูกันครับ
น้ำมันมะกรูด ช่วยแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
เออ อุ้ยถึงใจยาเนี้ยถ้ามียานี้นะแกเนอะเตียวไปทางใดว่าใครได้อะไปเกี่ยวไปกุนแต่แต่เนอะนายเอ้ย <coughs> ยานี่จึงดี จะบอกคือเขา หลายๆคนก่อน มันไม่ใช่เป็นก็อุ้ยคนเดียวเนอะอุ้ยอาบน้ำอะไรอย่างเข้านอนอุ้ยก็ใส่ต่ำหัวเข่าต่ำเอวนี่โอ้มันจึงดี ดีแต่แต่เนอะยานี่นะจะได้บอกเขาไปหลายๆอุ้ยใจอุ้ยถึงหันว่าดีพอใส่มันจึงโน่นหูเนื้อหูจริงดีไปเถอะอุ้ยถึงใจขนาดอะถึงจะใจไปตลอดอะน้ำมันมะกรูดนิธิอุ้ยถึงมีแต่แต่หัวเข่านี่ถ้ามียานี่นะเตียวต้องตำบ้านตำจองนี่ถึงได้เนอะโอ้โหดีแต่แต่จะบอกว่าเขาต่อต่อไปดีอุ้ยจึงบ่ลืมเกี้ยวลืมกูนอย่างเนอะลูกหลานเฮยอุ้ยก็อายุได้เก้าสิบปลายแล้วแต่ว่าหนุ่มๆดีดีขนาดแต่แต่อุ้ยถึงใจไปตลอดอ่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ กับสมุนไพรนวดน้ำมันมะกรูดนะครับนิธิศนะครับ สินค้า OTOP นะครับ ของตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมนะครับ จากกลุ่มแม่บ้านของพันพัฒนาที่สามนะครับ และแพทย์แผนไทยนะครับ อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกันนะครับ กับสินค้าดีๆ สินค้า OTOP นะครับ ไทยทำช่วยกันใช้นะครับ สินค้าดีจริงนะครับ ใช้ได้ดีเลยบอกต่อกันนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ กับน้ำมันสมุนไพรมะกรูดนะครับยี่ห้อนิธิศนะครับ ของกลุ่มแม่บ้านนะครับตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ
เบอร์โทรศัพท์ถ้าอยากซื้อนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับ